หยุดไล่แมลงฆ่าแมลง ขณะที่มะนาวติดดอก สวัสดีครับทุกท่าน และที่ช่องวิถีไทย p.channel นะครับ ในวันนี้ผมมีแนวทางดีๆ ในการเร่งให้มะนาวติดดอกและติดผล เดี๋ยวมาดูครับ เมื่อมะนาวเริ่มแตกยอดอ่อนใหม่ๆแบบนี้ เราอย่าเพิ่งให้น้ำต้นมะนาวโดยเด็ดขาด ต้นมะนาวจะบ้าใบไม่ติดดอกเลยครับ แต่ก่อนอื่นเรามาฟังกันก่อนนะครับว่า ก่อนที่ต้นมะนาวจะแตกยอดอ่อนหรือใบอ่อนนะครับ เราสมควรจะทำอย่างไรกันบ้างนะครับ เมื่อต้นมะนาวเริ่มโรยหรือว่าต้นมะนาวผลเริ่มจะหมดนะครับ เราจะทำแบบนี้กับต้นมะนาวเลยครับ เราจะใส่ปุ๋ยและรดน้ำอยู่เป็นประจำนะครับ 2-3 วันต่อ1ครั้ง ก็จะทำให้ต้นมะนาวนะครับ แตกยอดอ่อนแบบนี้ครับ และเมื่อต้นมะนาวแตกยอดอ่อนแล้ว เราควรงดน้ำ 15 วัน ก็จะทำให้ต้นมะนาวติดดอกได้แบบนี้ครับ และเมื่อต้นมะนาวติดดอกแล้ว เราจะทำให้ต้นมะนาวติดผลได้อย่างไร จะทำการล่อแมลงให้แมลงมาผสมเกสรให้กับดอกมะนาว เราจะเตรียมน้ำเปล่านะครับ ใส่ถังฉีดพ่นหรือกระป๋องป๊อกกี้แบบนี้ก็ได้ครับ ถ้าใครมีสวนใหญ่ๆ หรือมีต้นมะนาวจำนวนมาก เราก็ใช้ถังฉีดพ่นจะดีเลยครับ และเรามาใช้ตัวนี้เลยครับ ซึ่งมีน้ำตาลจำนวนมาก มดแมลงต่างๆนะครับ ชอบน้ำตาลและชอบความหวาน เครื่องดื่มชูกำลัง ซึ่งมีน้ำตาลจำนวนมากนะครับ จึงล่อแมลงมาผสมเกสรให้กับต้นมะนาวได้ดีมากเลยครับ และในเครื่องดื่มชูกำลังทุกยี่ห้อนะครับ ยังมีส่วนผสมของวิตามินจำนวนมากนะครับ ช่วยบำรุงต้นมะนาว ดอกมะนาว และผลของมะนาวที่จะออกมานะครับ สมบูรณ์ที่สุดเลยครับ เราจะใช้นะครับเครื่องดื่มชูกำลังแค่1ฝาต่อน้ำ1ลิตรนะครับ เราจะนำมาฉีดพ่นที่ต้นมะนาว ในขณะที่ต้นมะนาวกำลังเริ่มติดดอก เพราะว่าน้ำตาลซึ่งผสมอยู่ในเครื่องดื่มชูกำลังนะครับ จะช่วยล่อแมลงมาผสมเกสร เพราะฉะนั้นนะครับ จึงทำให้ต้นมะนาวติดดอกและติดผลจำนวนมาก และคลิปนี้นะครับ ถ้าท่านใดมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับ ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้เลยครับ และผมหวังว่าทุกท่านนะครับ จะได้รับประโยชน์ในการล่อแมลงด้วยเครื่องดื่มชูกำลังผสมน้ำแบบนี้นะครับนำมาฉีดพ่นต้นมะนาว ในขณะที่ต้นมะนาวติดดอกนะครับ ในการฉีดพ่นนะครับ เราจะฉีดพ่นทุกๆ7วันนะครับ ในการฉีดพ่นเหมือนกันครับ เราจะต้องฉีดพ่นให้ทั่วทั้งต้นมะนาวเลยนะครับ เพราะว่าดอกของมะนาวจะอยู่ทั่วต้นนั่นเองครับ ในการฉีดพ่นนะครับ เราจะฉีดพ่นตอนช่วงเช้าจะดีที่สุด เพราะว่าแมลงนะครับจะได้มาผสมเกสรได้ทั้งวันนะครับ ฉีดพ่นไปแบบนี้เลยครับ เมื่อเราฉีดพ่นไปที่ต้นมะนาว ขณะที่ต้นมะนาวติดดอกนะครับ เราจะเห็นผลเลยครับ ประมาณ 20-25 วันนะครับ ต้นมะนาวก็จะเริ่มติดผลเล็กๆ เห็นไหมครับ แบบนี้นะครับ ได้ผลดีแน่นอนนะครับ และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องวิถีไทย p.channel นะครับ จะนำเสนอสิ่งดี และได้ประโยชน์อยู่เป็นประจำเลยครับ เราจะทำแบบนี้กับต้นมะนาวนะครับ จะทำให้ต้นมะนาวซึ่งกำลังติดยอดอ่อนนะครับ และกำลังติดดอกนะครับทำให้ต้นมะนาวติดผลได้เยอะๆแบบนี้เลยครับ เห็นไหมครับ ผลเล็กๆกำลังเริ่มออก